ใจเย็นไหม
ได้ปลายางน้องก้าว
เดี๋ยวช้อนเลย
กลับมาพบกับน้องก้าวฟิชชิ่งนะคะทุกคน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะตัวแรกของเราค่ะ
มือตักมือตักซีเกมครับ เกมทุกป่า
เกมทุกปลา
อยู่ไหน
เจอเซียน
อุ้ย
อุ้ยปลานิน
เข้าไป
ปลานินตัวใหญ่เปล่า
แปดโลครึ่งได้นี่เห็นเหยื่ออย่างเดียวอะปลาอยู่ไหน
อยู่ในนี้
อืมไหนมาแล้วครับทุกคน
มาแล้วแล้วค่อยๆครับเหยื่อยังอยู่เต็มเลย
โอ้โห ยังอยู่เต็มเลยปลากินทุกคน
มาแล้วครับ
ปลานินค่ะปลานินเกิดไม่เต็งค่ะทุกคนอ๋อ
ว้ายว้ายว้าย
เฮ้ย
ว้ายว้ายว้ายเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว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 
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะยังเย
เนี่ยมันสุดยอดตักป่าใต้น้ำเลย
้
มันแน่นอนนะไอคนเนี้ย
โอ้
ขนาดป่าดำนี่มันยังคว้าได้
สุดยอด ทุกคนปลาดำเหนียวโอ้โห
โอ้ปลาลอยไม่ตักตักแล้วปลาตก
มาแล้วค่ะทุกคนมันตอดมานานแล้วทุกคน
จมลงมา
มาเดี๋ยว
ตอดมาแบบตุ๊บ
ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะ
หนูไม่ต้องลง เดี๋ยวพ่อยกขึ้นมาให้
ตัวที่สี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะ
คำ
ปลานิน
คิปเปอร์คิปเปอร์
keeper keeper
คิปเปอร์
keeper
เปิด
อ่ะคีปเร็ว
ขี้เปิด
เห็นมันตอดมาตั้งนานแล้วทุกคน
เหรอ
ใช่ใช่โอ้น่าจะประมาณโลครึ่งอะ
เดี๋ยวนะหนูหนูหนูจับนี่ก่อนนะถามก่อนนะพ่อจะร้อยกลับ
สุดยอดอะของเก้า
ตักปลาตกน้ำไม่ได้
ตักปลาในน้ำ
แม่ก็ตักไม่เก่ง
โอ้โหแม่ไม่เก่งหรอกน้องก้าวเก่งอยู่แล้วค่ะทุกคน
เริ่มก้าวไม่ได้แล้ว
พ่อสายเป็นขุยหมดเลย
โดนอะไรเนี่ย
ดูดิสายเกือบขาดเลยอะ
โอ้โห เจ๋งมากค่ะทุกคน วันนี้เรามาตกปลาโอ๊ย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 
โอ๊ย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 
วันนี้เรามาตกปลา มีมีสิบคันค่ะ อันนี้ตัวที่สี่นะคะทุกคน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เลอะอยู่
เลย
เออเนี่ย
ใครจะมาตกปลาที่เขื่อนไม้เต็งมาเลยนะคะ
เจ็บเจ็บ
มีหมายสวยๆเยอะค่ะทุกคน หมายตกปลาติดต่อได้เลยค่ะ
ติดต่อได้ครับ แต่ไม่ใช่ของผมนะ
อ่า ของเราเอาไว้ตกเองค่ะ เพราะว่าเรามีหลายคน
มีน้อย
น้อยน้อย
ผัดกันมาค่ะเจ็ดวันเจ็ดคนค่ะทุกคน ช่วยกันทำแต่หมายแถวนี้ก็มีดีๆเยอะนะคะ ไม้ลุงแดง
หนูเอาคีย์คีย์ให้พ่อกันพ่อจะปลดเบ็ด
ครีม อยู่ไหน
นั่นน่ะ
หมายลุงเมลีขี้เมา
ในกระป๋องอะ
ไอเอกไม้ลุงรวยผู้ช่วยเนี่ยว่างอ่ะ
หมายเอกพระนครหมาย ผู้ช่วยสำรวย
โอ้โห เหนียว
อ่ะปลด
อันนี้คือหมายครัวเราเอง น้องก้าวฟิชชิ่งทำเองตกเอง <laughs> โอ้โห
อืมเอาจับ
น้ำหนักประมาณ
จะหลุดนะ
ประมาณเท่าไหร่
อืม
ดูสิ
หนูเอาไปตั้ง ไหนกิโลอยู่ตรงไหน
อืม
ขีดข้างล่างไง
ขีดข้างล่างคือ
กิโล
อ้าวป๊าแม่ดูไม่ออกหรอก
นี่
อ้าว
แม่ตาไม่ค่อยดีแม่ไม่ได้เอาแว่นสายตามา
อย่างวะ
นี่ค่ะทุกคนฝ่ามือ ให้ดูดิ โอ้ ใครอยากมีปลาสวยๆต้องมาเขื่อนไม้เต็งนะคะ
ไหนวะ
ปลาตัวใหญ่ๆสวยๆ
อย่างวะ
เมี่ยงหวะ
อุ้ย
อุ้ยเร็ว ทุกคน
อะไรวะ
ทุกคน
อย่างวะ
อีโมแต่ยังวะเกือบอ เกือบอดแล้ว
ดีนะไม่ตกห้องนี้
ทุกคนนั่งเข้ามาชั่วโมงนึง พ่อกับทำปลาหล่นอะ
เอ้ยพ่อบอกไว้แล้วเมื่อกี้ตะลุด
อืม
เดี๋ยวนะมันดูยังไงอะ
ไม่รู้
อ๋อ ดูผิดทางนี่โอ้
อืม
ยประมาณหนึ่งกิโลนะครับ
หนึ่งโลหนึ่งอะ
ประมาณหนึ่งโล
เหรอ ตัวเมื่อ
หนึ่ง
เนี่ย
กี้ได้โลสองนะ
อืมของ
อันนี้หนึ่งโล
พ่อของหนูตัวเท่านี้
เออ
อืม ตัวใหญ่นะเอามาใส่
เนี่ยของหนูตัวเท่านี้
เนี่ยเนี่ยขีดเดียวอีกนิดเดียว
อืม
ประมาณโล
หรือย้ายย้ายย้ายปลาเหอะ
อะ
มันก็ถือดีๆ
คือยังไงอะ
ถือบนนี้แหละ มันไม่ตกลูกร่องหรอกมั้ง
ไม่อยากถือเลยอะ
เดี๋ยวหล่น
เอาสวิงขึ้นมาแล้วก็
ย้ายเพราะว่ามันร้อนแล้วอะถ้าวิ่งเดี๋ยวปลาตาย
เดี๋ยวพ่อเอาเอง หนูถือจะมีดีนะพ่อกลัวร่วงว่ะ
วางไว้
นี่นี่นี่เอาชัวร์ไปก่อน
เออเอาใส่ไว้ก่อน
นานๆได้ทีนะ
อืม
เอาใส่นี้ไว้ก่อนเออใส่ไว้ทั้งอันนั้นเนี่ย
ใส่ก่อนเออ ใส่ทั้งอัน
แล้วก็ถือไว้ตั้งไว้มัน
ถือไว้ กลัวปลา
หัว
ทุกคนกลัวปลาหาย
ระวังนะตั้งไว้ ตั้งไว้เฉยๆ
นานๆได้ตัวหนึ่ง
นั่งลงไปอย่างเงี้ย เนี่ยเออ
เออ
เนี่ยตั้งไว้จับไว้ดี ระวังหลังโดนน่ะ นี่ไง ตั้งไว้ดิ
ตั้งตั้งไว้ เออ จับไว้เอองั้นแหละ
เออเออนะตามตั้งตามตั้งขึ้นแป๊บนึงร้อนแล้ว
ปลาร้อน เอาปลาขึ้นมาก่อนค่ะทุกคน แดดร้อน คนก็ร้อน
โอ้
ปลาก็ร้อนนี่อะ
ไอ้เนี่ย เนี่ย
เนี่ยค่ะปลานิลของเรา
ไอ้ยะไอ้ยะพ่อหนูได้
ใครอยากได้ปลาตัวใหญ่ๆมาเขื่อนไม้เต็งนะคะทุกคน
พ่อหนูได้ตัวใหญ่สุดอะ
เฮ้ยจริงดิ
อืมอืม
โอ้
ตัวใหญ่อยู่
มันไม่ค่อยจะขี้โม้เลยเอามาใส่เลย
เอาใส่จับปลาใส่
เดี๋ยวปลาตายเร็วมันร้อนพื้นมันร้อนเอา
อืม
เอาเอาใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันลงดีๆก่อนเอากดกดดิ
กด
กดดิ
ปุ๊บ มาสี่ตัวค่ะทุกคน
พ่อ หนูได้ตัวเนี้ย
สี่ตัวสี่โลค่ะ
เนี่ยหนูได้ตัวนี้เนี่ยตัวตัวเนี้ย
ตัวละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยจ้า
หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทจ้า เอาไว้ข้างล่าง เออเอาไว้ข้างเนี้ย ปลาร้อนไง
ตอดมันฮ่ามันดึงหรือมันตอด
นะ ไหน
หืมมัน
อืม
อะไร
ดึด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 
ตัวนั้นน่ะ เนี่ยข้างนอกก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ
อืม
มันไม่ได้ดึงหัวทิ่มนะ
อืม มัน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 ดึงปลานิลมันจะดึงคันเบ็ดแบบบอกแล้ว
ปลากินไกล
ไหนคันที่เราบอกให้ตัวเองตีป่ะ
เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยเราบอกแล้วว่ามันต้องไปสุดกอหญ้าตรงนั้นน่ะ
โง่อีกคนนึงอะ
เราเห็น
โง่อีกคนว่าเตียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราเห็นลุงต่ายตีเพราะลุงต่ายบอกว่าต้องตีให้ถึงร่อง
เออ ร่วงเอา
อะเอาทุกคนเออ
เอามา เดี๋ยวเอาโฟมเอาแล้วใครเอาโฟมใส่ไว้นี่อันนี้ก็ได้ลูก
เนี่ยค่ะทุกคน ไปก่อนนะแค่นี้แหละ
ว้าไปก่อน
วางไปก่อน
วาร์ปแล้วนะคะทุกคน ฝากกดติดตามช่อง
เดี๋ยวคอยดูมานะ
อ่าน้อง
เดี๋ยวค่อยดูตะกาบใหม่
อ่า ฝากกดติดตามช่องน้องก้าวด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ